สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการตะลุยกองถ่ายครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อวานนี้เรานำภาพเบื้องหลังเปิดวิกบิ๊กสามให้ชมกัน
เอาไหม
มันยังต้องมีอีกสิ
ถูกต้องนะฮะนอกจากนั้นนะครับในส่วนของกามเทพจำแลงที่เพิ่งจบไปนะครับอาคมที่กำลังออน
โอ้ โอ้โห
เข้มข้น
เข้มข้นทั้งนั้น
สายลับจับแอปก็เหมือนกัน
โอ้ยตายแล้ว
น่าลุ้นนะครับ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันดีกว่าครับ
โอ้ดี
ราเมงร้านไหนอร่อยรู้หมด
พี่ก็กินอยู่ร้านเดียว
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่อง Rock Letter คำรักจากก้อนหินซึ่งเป็นละครพิเศษที่จัดทำขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองการครบรอบ 130 ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นโดยได้มาชา เคนภูภูมิ ไมค์และนักแสดงชื่อดังจากประเทศญี่ปุ่นอย่างเคนยามามุระและเคียวอิชิโคโมโตะมาร่วมแสดงด้วย สถานที่ถ่ายทำในเรื่องจึงอยู่ที่เมืองเซนไดประเทศญี่ปุ่นซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งก็ทำให้นักแสดงบางคนนั้นเกิดอาการ
ว่าตอนอยู่เมืองไทยก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมคนญี่ปุ่นชอบทานชา ตอนนี้เรามาอยู่ตรงเนี้ย
ตอนนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ
เราเข้าใจแล้ว ควรจะทานชาอย่างยิ่งเพราะหนาวมากอ่ะ
ในขณะที่มาชานั้นหนาวมากจนต้องพึ่งชาแต่ในส่วนของเคนนั้นนะ แอะ หนาวจนฟันออกปากเนี่ยหนัก แอะ เคนคะ ได้ข่าวว่ามันออกปากมาตั้งแต่เกิดแล้วนะคะคุณเนาะอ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 ัง
ฟันสวย น่ารัก
คุณผู้ชมคะ เนื่องจากยกกองมาถ่ายทำที่ญี่ปุ่นอยู่หลายวันจึงทำให้เคนภูภูมินั้นรู้จักเส้นทางและร้านอาหารอร่อยๆในเมืองเซนไดมากขึ้น
นี่เขารู้ทุกซอกทุกซอยทุกมุมนะร้านราเมงร้านไหนอร่อยรู้หมด
พี่ก็กินอยู่ร้านเดียว
พี่ก็กินอยู่ร้านเดียว
7 วันพี่ก็อยู่ร้านเดียวเพราะมันใกล้โรงแรม
แอะให้รู้จักอยู่ร้านเดียว แถมยังกินอยู่ร้านเดียวตลอด7 วันที่ผ่านมาด้วย ช่างเป็นอะไรที่คุ้มค่ากับการมาญี่ปุ่นมากเลยค่ะภูภูมิ คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าเคนนั้น
กินอยู่ร้านเดียว
กินอยู่ร้านเดียวตลอดทริป แต่ถ้าพูดถึงความสวยงามของบรรยากาศที่เซนไดก็ถือว่าคุ้มค่าแก่การได้มาและนั่นก็ทำให้เคนอดที่จะถ่ายภาพเก็บความสวยงามเหล่านั้นไว้เป็นที่ระลึกไม่ได้
ถ่ายแต่วิวอะ น้องนุ่งไม่ถ่าย
ถ่ายไปตั้งนาน ถ่ายแล้วก็ลบถ่ายแล้วก็ลบ ได้หนึ่งรูปครับ
คุณพระช่วยได้มารูปเดียวเนี่ยนะ
กินอยู่ร้านเดียว
เอ๊ะร้านอาหารก็กินอยู่ร้านเดียว
ได้หนึ่งรูปครับ
แถมถ่ายรูปก็ยังได้มาแค่รูปเดียวอีก เคนคะ หนูจะมักน้อยไปถึงไหนเหรอคะลูก คุณผู้ชมคะหลังจากที่เคน
ได้มาประมาณ รูปเดียวครับ
ไม่ประสบความสำเร็จกับการถ่ายรูปวิว เคนจึงหันมาร่วมมือกับไมค์เพื่อจะถ่ายภาพแบบเก๋ๆคู่ๆกันบ้าง
ถ่ายเร็วดูรถพี่ด้วยนะ
ซึ่งเป็นการถ่ายภาพคู่ๆที่ดูจะเสี่ยงชีวิตมากเลยทีเดียว
ไม่ยัง
มาไมค์คะเคนคะ อันนี้คือทำประกันชีวิตกันเรียบร้อยดีแล้วใช่ไหมคะคุณเนาะ
ระยะนี้มันอันตราย อาจทำร้ายฉันโดยไม่รู้ตัว
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมารับชมเบื้องหลังการถ่ายทำรายการเซฮายโดยครั้งนี้ติ๊กกัญญรัตน์ได้เดินทางมาที่มาลดีฟพร้อมกับเพื่อนคณินและออมสุชา โดยกิจกรรมที่ทั้ง3คนจะทำกันในวันนี้คือการดำน้ำเพื่อชมความสวยงามของโลกใต้น้ำและก่อนจะลงน้ำสาวๆอย่างติ๊กและออมก็ต้องมีการเตรียมตัวกันสักเล็กน้อย นอกจากจะเป็นพิธีกรเอง แต่งหน้าเอง และแถมยังทำผมให้ตัวเองและแขกรับเชิญอีกต่างหาก โอ้ย ทำงานเกินคุ้มจริงๆค่ะติ๊ก คุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้เห็นภาพเบื้องหลังของบรรดานักแสดงก่อนงานเปิดวิกบิ๊ก3ไปส่วนหนึ่งแล้วในวันนี้ความสนุกสนานก็ยังไม่หมดเพราะเจ๊จะจัดให้ดูกันแบบเต็มๆอย่างต่อเนื่องเริ่มกันที่คุณแม่ยังสาวแพทณปภาซึ่งมาพร้อมลูกชายสุดหล่ออย่างน้องเรซซิ่ง
ไปหามามีเลย
เหรอ เอาไปด้วยทุกที่ นี่สินะที่เขาเรียกว่าแม่ลูกอ่อนตัวจริง
ก็อยากจะขออุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะก็อยากจะขออุ้มสักทีจะได้ไหม
คุณผู้ชมคะในขณะที่แพทพกลูกชายมาด้วยทางด้านพี่ปอนั้นก็พก
ทำอะไรเกรงใจไฟผมด้วยครับผม
อ่ะ ไฟส่วนตัวมาด้วย
เพราะว่าพี่จะต้องได้ไฟเต็มๆเลย
อย่างนี้น่ารักอย่างนี้น่ารัก โอ้โห ขาวมาก ขาวมาก
เอ๊ะ ก็ใกล้จนแทบจะเข้าสิงไฟอยู่ละไม่ขาวก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะค่ะคนเพเอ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 
เพราะดำไปหน่อยใช่ไหมเธอจึงได้เห็นฉันต่อยต่ำถึงดำก็ดำสะอาดไม่เลอะเชอะอีกหน่อยเธอจะชอบของดำ
คุณผู้ชมคะ หลังจากที่นักแสดงทยอยมาจนเกือบครบแล้ว ก็ถึงเวลาที่ทุกคนจะขึ้นเวทีไปซ้อม ซึ่งแต่ละคนนั้นก็ดูจะตั้งอกตั้งใจในการจดจำคิวของตัวเอง
เชอเบล โอเค อาโปคะต่อด้วยน้ำปราง
พี่เจษนั่งตรงนี้เลยค่ะพี่เจษนั่งเลยค่ะเหลือในการเผยแพร่ข่าวสารอย่างดีมาโดยตลอด
เอ๊ะถ้าตกลงว่าคิวเนี่ยจะจำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าคุยกันไม่หยุดเลยทีเดียว
เอ๊ะพี่จอยนี่ พี่จอยอยู่ข้างๆพี่ก้องนวัด
เพลิงบุญค่ะเพลิงบุญ
เอ๊ะ โทษนะคะ นี่ไม่เจอกันมากี่ล้านปีเหรอคะคุณเนาะอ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 ัง คุณผู้ชมคะในขณะที่คนอื่นๆนั้น
ขึ้นมาค่ะ
จะสร้างรอยยิ้ม
กำลังเมาท์มอยกันอย่างออกรสชาติ ทางด้านมาริโอเมาเลอร์ก็กำลัง
จะร้องอยู่ตรงนี้ ควรจะอยู่เรื่องสอง ช่อง28ลงมาหมดลูกช่อง28ลงมาลูกช่อง28ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ ไม่ใช่โอ้อยู่ที่เดิมก่อน
ตอนนี้เป็นคิวสัมภาษณ์หลัง VTR จบ
นักแสดงจากละครช่อง28ค่ะ
ดูล่องลอยไปในดินแดนอันไกลโพ้น แอะโอ้คะ กลับบ้านไปนอนสักตื่นก่อนไหมล่ะคะโอ้ คุณผู้ชมคะในวันนี้นอกจากนักแสดงรุ่นหนุ่มสาวแล้วก็ยังมีนักแสดงรุ่นเล็กที่แสนจะน่ารักน่าเอ็นดูอย่างน้องรถบัสมาร่วมงานด้วย งานนี้พี่ๆนักแสดงแต่ละคนจึงแย่งกันดูแลน้องรถบัสเป็นการใหญ่
เจ้าเป็นแบทแมน เจ้ามีหน้าที่ช่วยเหลือข้า นั้นไปดูที่ว่าไฟหลอดนี้ดับ หลอดนี้ดับปลั๊กมันอยู่เดี๋ยวไม่หาว่าทำไมไฟตรงไหนนะ ไฟดับทั้งหมดเลย
ทำยังไงดี
แอะ
ที่แบร์บอกว่าให้พาไปเที่ยว
โป๊ป่ะไปโป๊ไปไหนพ่อหาพ่อแล้ว
ยังไม่มา มาแล้ว ไม่มา มาแล้วนู่นไงไหนไหน
ใครมา
เอะถ้าโทษนะคะ อันนี้คือแย่งกันดูแล หรือแย่งกันหนีคะคุณเนาะอ๋อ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 ง
เหนื่อยน้องบอกว่าน้องเหนื่อย
คนที่เหนื่อย ควรจะเป็นฉันไหม
คุณผู้ชมคะและไม่ว่าจะเป็นงานไหนของช่อง 3เมื่อมีการรวมตัวของนักแสดงเกิดขึ้น เราก็มักจะได้เห็นความรัก ความผูกพัน และการดูแลกันและกันของนักแสดงช่อง 3อยู่เสมอ รวมถึงในวันนี้ด้วย
อยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปหาที่อื่นไกล ขอฉันยืนตรงนี้ข้างเธอได้ไหม ขอให้ตาคู่นี้มีเธอข้างใน
แอะ
แค่เธอให้ฉัน อยู่ใกล้ลมหายใจ
คือ
ไม่ว่าไกลเท่าไร จะขอเคียงข้างไป
เอะเอะ
กับเธอ
อ๋ออ๋อถ้าโทษนะคะ แบคะ ย่าคะ ตกลงว่าช่อง 3เนี่ย มีกันอยู่แค่2 คนใช่ไหมคะเนี่ย
You are my love, you're my everything. เธอคือทุกสิ่ง เธอคือความรัก และเป็นความจริง ที่ไม่เคยได้รับจากใคร
เย็นมาขาวอมชมพูดีดีแล้วดูเสื้อกล้ามสีดำนี่สิขับผิวนะสีขาวเด้งพองพอง ช่วงตะลุย อุ๊ย เมาอ่ะ คุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอาคม
อ่ะฮะ
เรื่องของเนื้อหาก็คือข้ามไปเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
โฟกัสที่ความขาวของพระเอกปะล่ะ
โอ้เจมส์มาโอ้
โอ้ยเจมส์มาขาวอมชมพูดีดีไอ้ดูเสื้อกล้ามสีดำนี่สิขับผิวนะสีขาวเด้งพองพองพอง
โหผิว นี่ขนาดผิวข้างนอกยังขาวแล้วข้างในจะอมชมพูขนาดไหน
โอ้โหสะดือซิกแพคอะไรพวกเนี้ยนะเข้าใจได้ดูปากสีชมพูนั่นสิทุกคนก็กรีดร้องกันว่าดีงานดีงานดีเจมส์มาขาตอนนี้กำลังเป็นที่แบบฮือฮากันมากเลยทีเดียวเรื่องของผิวพรรณของเจมส์มา
หมายถึงสะดือ อะไรอย่างเงี้ย ทำไมฮะ ถูก
นะคะยิ่งใส่กล้ามดำเมื่อไหร่เนี่ย กลืนน้ำลายเอือกนั่นคือส่วนของความขาวส่วนขาวต้องดูผิวเจมส์มาแต่ในส่วนของความดำมืดชั่วร้ายทะมึนในหัวใจซึ่งก่อนหน้านั้นคนเคยสงสัยโกศินทร์
ฮะ ถูก ก็นั่นน่ะสิเล่น
ต้องเป็นคนชั่วแน่นอน
จะเป็นคนดีได้เหรอ
ปรากฏว่าเป็นคนดี
โถการพลิกบทบาทครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของพี่โก
ในขณะเดียวกันอีกคนพลิกบทบาทเหมือนกัน
ทำไมฮะ
พี่ขวัญ
โอ้นั่นน่ะสิ
ดูหน้าหวานๆเป็นคนดีมาตลอดชีวิตคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เล่นเป็นคนร้ายแล้วก็ชอบด่าต่างๆนานาเพราะยิ่งทีเกื้อโดนหนักมากคนก็สงสารแต่ว่าคนร้ายคนนี้ในที่สุดแล้วโดนอาคมเข้าตัวจ้ะ
โอ้โห โห อ้าว
เดือดร้อนใครล่ะนางเอก
นั่นน่ะสิ
ต้องมาช่วยอีกแล้วนางเอกช่วยแล้วจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องดูกันหน่อยนะ
โอ้อย่าเพิ่งเล่าหมดไงก็ต้องรอติดตามนะครับผม
รู้เรื่อง ค่ะ
ทุกวันจันทร์อังคารทางช่อง 3 เท่านั้นนะ
ถูกและสำหรับคุณผู้ชมที่หิวโหยความฟินนั้นจันหน้าจ้ะ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
มีมาเสิร์ฟ
จะได้เห็นแล้ว
เจมส์จิกหมอนกันได้เลยเจมส์จิกหมอนกันได้เลย
โอ้โหรอติดตามนะครับแต่ว่าตอนนี้เลยดีกว่า
อะไร
สายลับจับแอปไงคะคุณ
เล่าสิ
กำลังสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับนอกจากละครที่ห้ามพลาดเลยนะครับในส่วนของกิจกรรมที่เราเคยเกริ่นไว้จำได้ไหม
เราบอกไปแล้วไงว่าเต้น cover ใช่ไหม
ถูกต้องตอนนี้นะครับมันมีงาน Cover Dance Blueprint ถ้าเกิดใครจับจังหวะท่าเต้นไม่ได้ไม่ต้องห่วงเขามีคลิปสอนเต้นด้วยนะฮะ
เดี๋ยว ทำไมคลิปเพิ่งมา
อ้าว
วันก่อนที่เราเต้นกันลำบากลำบนต้องมาแกะให้
เขาจะรู้ไหมว่าเราแกะท่ากัน 3-4 ชั่วโมง
โอ้ รู้ไหมเราเหน็ดเหนื่อยมากอะฮะ
เอาอย่างนี้ตอนนี้ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะยังร่วมลุ้นแล้วก็ร่วมสนุกได้
วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
วันนี้วันสุดท้ายด้วยนะครับไปแกะท่าแล้วก็รีบส่งคลิปกันเข้ามาเยอะๆเพราะมีเงินรางวัลให้ชิงกว่า 90,000 บาทเลยทีเดียวเชียวนะครับ
ส่งไปดูกันที่ไหนคะกติกา
กติกาไม่ยากเลยนะครับเข้าไปดูกันได้เลยนะครับที่ www.ch3thailand.com นะจ๊ะ
เรียบร้อยส่วนคืนนี้ค่ะที่หลายคนรอคอยไง
ทำไมฮะ
กามเทพปราบมาร จะมาเป็นคืนแรก
มาแล้ว ว้าว
และที่สำคัญคืนนี้ตัวร้ายอย่างแองจี้กับซินดี้ที่หลายคนเชียร์ให้ได้มีคู่กันเนี่ย
ก็นั่งหิวผู้
จะยังไงเพราะว่าออกทุกตอนแต่นกทุกตอน
ก็หิวผู้มาทุกตอน
จะได้หรือเปล่าอะไรยังไงก็ต้องลุ้นกันไป
นะฮะ ถูกต้องนะครับ
นะคะแต่ว่าสองคนนี้เป็นตัวร้ายที่คนรักนะ
คนเกลียดไม่ลง
โอ้ดูจากคอมเมนต์สิไหนคุณดูซิคอมเมนต์เขาว่าเป็นไงบ้างเป็นนางร้ายที่มีคนรักเยอะมากๆค่ะนางสองคนคิวปิดเหมือนขาดสีสันเจ๊ซินดี้สำเนียงเป๊ะกับเจ๊แองจี้ผู้มีลิ้นไก่สั้นฮ่ารักรัก
คิวปิดควรทำตอนพิเศษให้ซินดี้กับแองจี้อ่ะให้นางใช้บริการคิวปิดฮัทแล้วเจอคู่สักทีหรือจะให้นางคู่กันเอง
<laughs> เนี่ยน่าจะให้สองคนนี้มีผัวได้สักทีหามาตั้ง7 ตอนแล้วยังโสดอยู่เลยนี่ฉันหามากี่สิบปีแล้วรู้เปล่าว่า
ในเรื่องสิในเรื่อง
อ๋อแหมอินขึ้นมาเลยพอเจอประโยคนี้กระตุกเลยอ่ะ
นะฮะนะพูดถึงซินดี้กับแองจี้แล้วอะ
อ่ะพี่นกอ่ะ
ลูกตุ้ม
ก็นกเหมือนกัน
เล่นด้วย เล่นด้วยไม่ได้
อ้าวเล่นด้วยคุณพระช่วยออกตอนไหนเนี่ยนี่ละครก็จะอวสานแล้วทำไมไม่มีใครพูดถึง
ออกมา2 ตอนแล้ว
ไม่มีใครเขียนไม่มีใครเม้นอะไรเลยฮะ
ลูกตุ้มโดนลืมไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะ
แล้วนี่ทำไมเขาถึงได้มากล่าวถึงนี่เขาบอกว่านี่แฟนเขาลืมกล่าวถึงลูกตุ้มแต่สิ่งที่เขาไม่ลืมกล่าวถึงก็คือผู้ชาย
ทำไมฮะ อ๋อแน่นอน
คิวปิดฮัทเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่สงสัยมาตลอดผู้หญิงที่คิวปิดฮัทนั้นเขาทำบุญมาด้วยอะไรผู้รักผู้หลงผู้หล่อทั้งนั้นเลยเว้ย
บริษัทอยู่ตรงไหนเนอะจะไปสมัคร
คราวนี้อีกหนึ่งความดีงามที่อย่างที่บอกคืนนี้กามเทพปราบมาร
ครับ
ตอนแรกหนึ่งสิ่งดีงามที่เราจะได้เจอกันในนอกจากความรวยแล้วก็คือความหล่อ ของคุณเคนธีรเดชแล้วก็ความละมุนของน้องต้อ
อุ้ยตายแล้วเลือกไม่ถูกแล้วนะ
มาขาวเผือกกันมาทั้งเรื่องเลยพี่เคนก็ขาวน้องต่อก็ขาวอีกงงไปหมดแล้ว
คือคอมเมนต์ในโลกโซเชียลมีถึงบอกว่า week หน้าชนีเตรียมเปลี่ยนผัวค่ามาถึง2คนเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
นี่ไงเขามีการส่งไม้ต่อกันมีคนไปทำแบบภาพการ์ตูนตัดต่อเห็นป่ะเนี่ยว่าอเล็กก็ส่งไม้ต่อให้กับพี่เคนแล้วก็ส่งไม้ต่อให้กับน้องต่อด้วย
โอ้โห
คือเรียกตอนนี้คุ้มมากดูทีเดียวได้เห็นแบบว่าหล่อๆใสๆขาวๆสองคนเพราะอะไรอ่ะ
รู้ไหมคุ้มเพราะอะไร ที่คุ้มแน่นอนเลยนะครับน้องต่อถอดเสื้อ
โอ้ยดีมากนะทำได้ดีนี่ท่อนล่างก็น่าจะก็ไม่น่าจะใส่ให้มันแน่นนะแล้วมันร้อน
พี่เป็นแม่เขาได้
ก็ไม่น่าตัดอารมณ์ขนาด
เท่านั้น ก็ไม่น่าตายลงขนาดนั้นก็ต้องรอติดตามนะครับกับตอนสุดท้ายของซีรีส์ The Cupids ของเรานะครับ
ก็แล้วแต่ส่วนฉันก็ขอตัวไปอาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้ารอเจอพี่เคนธีรเดชหน้าจอก่อน
เอาหรอแต่งตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
ต้องแต่งตั้งตอนนี้สิเธ
โอ้ยอมผมด้วยนะฮะลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
อ ก็ไม่น่าจะต้องย้ำไม่พอเดี๋ยวสิให้เขาปิดกล้องก่อน